French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศสช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วตอนนี้ French Kit มีเพจ Facebook ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามใน Facebook ช่วยไปกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วเราจะลงแบบฝึกหัดไว้ในเพจ Facebook นะคะ ก็คือฟังคลิปใน YouTube เสร็จแล้วก็ไป ลองทำแบบฝึกหัดในเพจ Facebook คลิปนี้ก็จะเป็นการผันกริยา conjugaison au présent de l'indicatif สำหรับกริยากลุ่มที่ 3 les verbes en re à l'infinitif แล้วก็ ตัวที่เหลือทั้งหมดกริยาตัวที่เหลือทั้งหมดที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังการผันกริยากลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 หรืออยากจะไปทบทวนก็ไปดู 2 คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวเรามาทวนกันคร่าวๆนะคะ กริยากลุ่มที่ 1 ก็คือกริยาที่ลงท้ายด้วย er à l'infinitif นะคะ อย่างเช่น aimer manger chauffer ผันยังไงก็ไปดูย้อนหลังในคลิปกริยากลุ่มที่ 1 นะคะ สำหรับกลุ่มที่ 2 ก็เป็นกริยาที่ลงท้ายด้วย ir à l'infinitif เช่น nourrir réussir grandir ก็สามารถไปดูได้ในการผันกริยากลุ่มที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปทั้ง 2 กลุ่ม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มผันกริยากลุ่มที่ 3 กันเลยนะคะ กริยาในกลุ่มที่ 3 นี้จะมีการผันหลายแบบ นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงแบบที่ ลงท้ายด้วย re หลักการก็คือตัด re ออกเหมือนกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 ค่ะ ตัดตัวลงท้ายออก 2 ตัวเสร็จแล้วเหลือ radical มารวมกับ terminaison สำหรับ ประธานแต่ละตัว อย่าง ประธานเอกพจน์บุรุษที่ 1 เราใส่ s ประธานเอกพจน์บุรุษที่ 2 เราใส่ s ประธานเอกพจน์บุรุษที่ 3 ไม่ต้องใส่อะไรเลย ประธานพหูพจน์บุรุษที่ 1 ใส่ ons ประธานพหูพจน์บุรุษที่ 2 ใส่ ez ประธานพหูพจน์บุรุษที่ 3 ใส่ ent ตัวอย่างเช่น fondre เราตัด re ออกเหลือ fond เป็น radical ผันกับประธานเอกพจน์บุรุษที่ 1 je fonds fonds ประธานเอกพจน์บุรุษที่ 2 tu fonds fonds ประธานเอกพจน์บุรุษที่ 3 il fond fond ประธานพหูพจน์บุรุษที่ 1 nous fondons fondons ประธานพหูพจน์บุรุษที่ 2 vous fondez fondez ประธานพหูพจน์บุรุษที่ 3 ils avec s fondent ils fondent เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกริยาที่ลงท้ายด้วย re กันอีกสักหน่อยนะคะ เช่น pendre p e n d r e pendre แปลว่าแขวน Je pends p e n d s Tu pends p e n d s Il pend Elle pend p e n d Nous pendons p e n d o n s Vous pendez p e n d e Z Ils pendent Elles pendent P E N D E N T ต่อไปเป็นตัวอย่างกริยาที่ลงท้ายด้วย re แต่ว่าเป็นข้อยกเว้น คือมีการเปลี่ยน radical ในประธานที่เป็นพหูพจน์ มีอยู่ 3 ตัวนะคะที่เป็นตัวอย่าง ตัวแรก prendre P R E N D R E prendre Je prends P R E N D S Tu prends P R E N D S Il prend Elle prend P R E N D คราวนี้สังเกตดีๆนะคะ กลุ่มประธานพหูพจน์ radical จะเปลี่ยนจาก P R E N D กลายเป็น P R E N Nous prenons P R E N O N S Vous prenez P R E N E Z Ils prennent Elles prennent P R E N N E N T prennent จะสังเกตเห็นว่า prennent มี n 2 ตัว เพราะว่ามันเป็นกฎทางหลักภาษา คือถ้าเกิด พยัญชนะอยู่ระหว่างสระสองตัว จะต้องใส่พยัญชนะเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เป็นไปตามกฎ double consonne entre deux voyelles ตัวอย่างกริยาลงท้ายด้วย re อีก2ตัวที่เป็นข้อยกเว้นนะคะ คือมีการเปลี่ยน radical ในกลุ่มประธานพหูพจน์ ตัวแรก coudre coudre แปลว่าเย็บ Je couds C O U D S Tu couds C O U D S Il coud Elle coud C O U D ประธานพหูพจน์ เปลี่ยน radical จาก coud กลายเป็น cous Nous cousons C O U S O N S Vous cousez C O U S E Z Ils cousent Elles cousent C O U S E N T ตัวอย่างกริยาลงท้ายด้วย re อีกตัวหนึ่งนะคะ peindre P E I N D R E peindre แปลว่าระบายสี Je peins P E I N S Tu peins P E I N S Il peint Elle peint P E I N T กลุ่มประธานพหูพจน์เปลี่ยน radical จาก P E I N กลายเป็น P E I G N Nous peignons P E I G N O N S Vous peignez P E I G N E Z Ils peignent Elles peignent P E I G N E N T ต่อไปเป็นตัวอย่างกริยากลุ่มที่ 3 ที่ลงท้ายด้วย er นะคะ คือเป็นกริยาลงท้ายด้วย er ที่ไม่อยู่ในกลุ่มที่ 2 ก็จะมีลักษณะพิเศษอีกเช่นกัน คือ radical ในกลุ่มเอกพจน์กับ radical ในกลุ่มพหูพจน์ก็ไม่เหมือนกันเสมอไป เช่น partir แปลว่าออกไป จากไป ประธานกลุ่มเอกพจน์ radical เป็น par Je pars P A R S Tu pars P A R S Il part Elle part P A R T ประธานกลุ่มพหูพจน์ radical จะเปลี่ยนจาก PAR เป็น PART. Nous partons PARTONS. Vous partez PARTEZ. Ils partent Elles partent PARTENT. ตัวอย่างกริยากลุ่มที่ 3 ลงท้ายด้วย er อีกตัวหนึ่งนะคะ Ouvrir แปลว่าเปิด O U V R I R ouvrir. Je ouvre O U V R E S Tu ouvres O U V R E S Il ouvre Elle ouvre O U V R E ประธานกลุ่มพหูพจน์ radical จะเปลี่ยนจาก O U V R E กลายเป็น O U V R. Nous ouvrons O U V R O N S Vous ouvrez O U V R E Z. Ils ouvrent Elles ouvrent O U V R E N T. จบกริยากลุ่มที่ 3 ลงท้ายด้วย RE และลงท้ายด้วย ER ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชี้ให้ดูข้อสังเกต กริยาลงท้ายด้วย ER ซึ่งปกติแล้วจะต้องอยู่ในกลุ่มที่ 2 แต่ทำไมมีบางตัวมาอยู่ในกลุ่มที่ 3 ให้สังเกตที่การผันกับประธานพหูพจน์บุรุษที่ 2 คือ nous คือถ้าผันกับ nous แล้วกริยามี terminaison เป็น essons อันนี้เป็นกลุ่มที่ 2 แต่ถ้าเกิดผันกับ nous แล้วกริยามี terminaison เป็น ons อันนี้จะเป็นกลุ่มที่ 3 ตัวอย่างกริยาลงท้ายด้วย er อยู่ในกลุ่มที่ 2 เช่น nourrir nous nourrissons réussir nous réussissons grandir nous grandissons ตัวอย่างกริยาลงท้ายด้วย er ที่อยู่ในกลุ่มที่ 3 เช่น partir nous partons courir nous courons dormir nous dormons คือเราจะไม่ผันว่า nous partissons nous courissons nous dormissons ดังนั้นกริยาเหล่านี้จึงอยู่ในกลุ่มที่ 3 ค่ะ การแยกกลุ่มกริยานี่บอกเอาไว้สำหรับคนที่เรียนเพื่อจะเอาไว้สอบ คือมันเป็นเรื่องของหลักภาษาค่ะ แต่สำหรับคนที่เรียนเพื่อพูดเพื่อฟังเพื่ออ่านทั่วไป ก็ไม่ต้องจำก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะอยู่กลุ่มไหนกลุ่ม 2 กลุ่ม 3 อะไรก็ช่างหัวมัน แค่พูดที่ถูกก็พอแล้ว